ไม่แทงกันทันนี้อะค่ะ
อ่า
อ๋อนี่เออเออค่ะ
แท งทิ้งไว้แบบนี้
นุ่งก็ด้วย ไม่ต่างไม่ต้องฟังเรียบร้อย
ซึ่ง คนที่ว่าแทงตามปกติเขาจะแทงแต่ก็คือเก็บทางเรียบร้อยแต่อันนี้คือแทงแค่เอาแค่รู้
ได้นะ
ไอ้นี่น่าจะประมาณต้อง
นั่นนี่ทางกันลาย ไปตัดได้หรือนะ
มีขาป้า
นี่ก็ตัดทางเนี้ยเอา ลาย
แต่ลายหน้าค่ะ
ไอ้นั่นก็ลายใช่ไหม ไอ้นี่ก็ตัดทาง
เนี่ย ซึ่งวันนี้น้องแป้งเข้ามาผ่าคนตัดปั๊มเข้ามาไม่ชอบเพื่อผมมาถึงไม่ปะ
ที่มาตัดทางใช่ไหม
น้องแป้งก็เลยชักน้องแป้งก็เลยโทรหาตำรวจที่ทำ แต่ว่าตำรวจไม่สามารถเอาผิดได้เนี่ยค่ะ แบงค์ของคุณย่าของคุณยายแบงค์แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะไรก็ไม่ นี่มีอบต.มาข้อคำสั่งรัฐว่าไป อะไรอะเขาเรียกว่ากฎหมายอะค่ะ
อ๋อ
ถึงมันก็ช้าถ้าเกิดว่าเข้ามาลักอีกก็ให้ไปแจ้งอีกให้ห้าลักฐานทางที่เราพยายามห้าลักฐานไปเพื่อแบ่งเบาภาระของตำรวจอะค่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ความคืบหน้าอะไรแต่ล่าสุดนี่คือลักหมดส่วนเลยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ตำรวจก็รู้หลักฐานก็มีว่าเป็นใครแต่ตำรวจทำอะไรไม่ได้ ก่อนหน้านี้ก็หายไปหลายครั้งแล้วค่ะพี่แต่ว่าหลังๆมาเหมือนโจรเขาก็ได้ใจอะค่ะว่าเราไม่ได้ทำอะไรก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความปุ๊บ มีคนแนะนำให้ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าตำรวจบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันรายงานประจำวันก็พอแล้วก็พอเราตัดสินใจไปแจ้งความตำรวจก็ล่าช้ามากค่ะเขาบอกว่าอยู่ในกระบวนการ ของกฎหมายแล้ว ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือมีการเห็นว่าเข้ามาอีกแต่น้องก็ถ่ายคลิปไว้ แต่ก็ไม่ได้ไปแจ้งความเพราะคิดว่าการแจ้งความรอบที่แล้วน่าจะมีผล แต่ รอบล่าสุดนี้ที่เกิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็คือว่าโดนขโมยหมดเกือบทุกต้นเลยค่ะพี่เนี่ยค่ะ เหมือนที่พี่เห็นเลยค่ะเขาก็ขโมยกันคือแบบนี้เลยหนูก็ช็อกเลยบอกว่า อยู่ๆก็หมดเลยค่ะพี่แต่ตำรวจบอกว่า พอโทรไปปรึกษากับตำรวจตำรวจก็แค่พูดมาว่า มันอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายแต่ถ้าน้องอยากได้ ความยุติธรรมเร็วกว่านั้นก็คือให้เอาปืนไปยิงโจรเลยค่ะ เขาก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จากการที่เราได้ยินตำรวจพูดอย่างนั้นครับเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูรู้สึกว่าสิ้นหวังมากเลยค่ะพี่เพราะว่าตำรวจก็พึ่งพาไม่ได้อะค่ะพี่
ครับ
หนูก็ไม่รู้จะทำไงค่ะ
ขณะนี้ในพื้นที่โดนโจรกรรมผลปาล์มเยอะกันไหมครับ
จากคนที่หนูรู้จักเยอะค่ะพี่คนที่สนิทเหมือนพี่ที่แนะนำกันมาอะไรแบบนี้ก็คือก็โดนเหมือนกันค่ะแล้วหนูก็โดนแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาจะโดนไหมแต่ว่ารอบๆบริเวณเนี้ยก็โดนกันหลายคนค่ะเหมือนญาติพี่น้องกันที่สวนอยู่บริเวณใกล้เคียงกันก็โดนค่ะ โดนกันเยอะมากค่ะแต่ว่าบางพื้นที่อ่ะเขาจับได้ว่าเป็นใครแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรไปมันก็มีกฎหมายคุ้มครองโจรอีกว่าเราไปทำร้ายร่างกายเขาอะไรแบบนี้ เหมือนที่ตำรวจบอกหนูเมื่อกี้แหละค่ะว่าถ้าหนูเอาปืนไปยิงเขามันเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เร็วที่สุดแต่ว่าหนูจะเป็นคนผิด แค่นั้นค่ะ
ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำยังไงบ้างครับ
อืมทำอยากคนหนูอยากให้เขามาช่วยอะค่ะช่วยอะไรก็ได้ช่วยแนะนำหาทางออกหรือว่ายังไงก็ได้ค่ะ นอกจากการเอาปืนมายิงแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะค่ะคืออยากให้เขาเข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาว่าเราจะทำยังไงหรือว่าให้เราเชื่อมั่นในตำรวจแล้วก็อยากให้คดีคืบหน้าเร็วกว่านี้อะค่ะอยากให้จับโจรได้แล้วก็อยากให้กฎหมายเราอะเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อที่จะ ให้คนพวกนี้อะได้กลัวบ้างอะค่ะว่า มาลักทรัพย์มาลักขโมยทรัพย์สินของคนอื่นมันอย่างนั้นนะมันอย่างงี้นะมันจะ ให้เขาได้กลัวบ้างอะค่ะพี่ถ้าหนูสิ้นหวังจริงๆหนูก็อาจจะเอาปืนมายิงก็ได้ <chuckles> แต่หนูจะยิงคาสวนเลยค่ะพี่ <chuckles>